สบายดีจ้า สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้หัวหน้าเพิ่นสิมาสอนน้องเรียนเฮ็ดเบส เป็นเบสกลีเซอรีนหรือว่าหัวเชื้อเฮ็ดสบู่ มื้อนี้น้องสิมาเฮ็ดเบสกลีเซอรีนกับหัวหน้า อุปกรณ์ทุกอย่างในการประกอบเฮ็ดเบสนี้เพิ่นก็เตรียมไว้หมดแล้ว เราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยจ้า อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเฮ็ดเบส อันนี้ก็เป็นน้ำร้อนข้างหม้อ นี่นะคะ อันนี้เป็นน้ำ น้ำที่เราต้มมาร้อนอยู่ อันนี้เป็นหม้อ หม้อนี้จะเป็นหม้อที่ผสมสารเคมีเป็นตัวที่ประกอบทำเบสกลีเซอรีน ฝาหม้ออันนี้ <laughs> อันนี้น้องก็เพิ่งเห็นอันนี้เป็นฝาหม้อประดิษฐ์หัวหน้าเพิ่นประดิษฐ์นะ <laughs> ปกตินี่ตรงจับนี่มันจะอยู่ข้างบนเนาะ เพราะว่าฝานี้มันงวมลงไง เออ ตรงจับจะอันนี้ อันนี้อันจับมันอยู่ข้างล่าง อันนี้เพิ่นประดิษฐ์ให้อันจับมันอยู่ข้างล่าง แล้วก็งวมก็ ตอนงวมก็จะเป็นอย่างนี้ มันมัน อันนี้มันจะแบน <laughs> แบนขึ้น <laughs> มันมันจะเป็นอย่างนี้นะ เออ ส่วนอันนี้จะเป็นสารเคมีพวกตัวจะเป็นตัวน้ำมันนะ อันนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ อ๋อ อันนี้เป็นโซดาไฟ ตรงนี้เป็นโซดาไฟ อันนี้เป็นอันตอง ไว้ตองโซดาไฟนี่แหละค่ะ เดี๋ยวน้องจะเริ่มฝึกทำแล้วนะคะ ตอนนี้เปิดไฟไหม กดอันนี้ลง แล้วค่อยๆผ่อนไฟลง โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนนี้เปิดไฟแล้ว แล้วเราก็จะวัดอุณหภูมิบ่
หกสิบ
ต้องถามผู้เชี่ยวชาญตลอดนะ เพราะน้องก็ยังไม่ถนัดดี เจ็ดสิบเก้าจุดห้า
อืมได้ครับเอาหม้อนี้ขึ้น
โอเค เอาหม้อนี้ขึ้น หม้อนี้เป็นสารที่ประกอบด้วยสองอย่างมันบ่ในหม้อนี้ เป็นอะไรอย่างแน่ มี พี จี โอคามิโด แล้วก็คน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 วัดอุณหภูมิน้ำได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสี่
ผม
หกสิบห้าจุดศูนย์
อืม อีกสักระยะ ก็ใส่ในนั้นเลย
ใส่เลยวะ
กวาดอ่ะ
ใส่นี่เลย
ใช่
อนุสิ เฮ็ดเฮีย เสียไปหนึ่งกรัม หนึ่งกรัม มาตะกอคน
ข้าวเหนียวมันเข้า
เบสจ้าเบสให้มันเป็นด้วยเถิน ตอนนี้ตอนนี้เราใส่ส่วนผสมไปตัวหนึ่งแล้วเป็น พวกกรดไขมันสีมันก็จะออกขุ่นๆขาวๆอันนี้คือสี ขาวขุ่นแบบนี้นะคะ อันนี้เบสกลีเซอรีนนี้ก็เป็นการทำสบู่อีกขั้นหนึ่งที่เป็น หัวเชื้อ หรือว่าแม่สบู่ ถ้าว่าเราทำเบสกลีเซอรีนดีแล้วขั้นต่อไปก็เป็นการไปผสมกับส่วนผสมที่มันสำคัญอาจจะใส่ เป็นพวกแบบวิตามินสารบำรุงผิวอย่างนี้ ถ้าเราทำแม่ตรงนี้ดีแล้วไปผสมตรงนั้นออกมาเป็นสบู่ก้อนหนึ่งก็จะเป็นสบู่ที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ใช้งานได้ดีกับผิวของเรา อันนี้น้องกะฝึกเฮ็ดหลายเทื่อแล้วเบสสบู่นี้ บางเทื่อกะล้มเหลวเฮ็ดเบสออกมาเฮ็ด คือเฮาเฮ็ดเบสแบบใสออกมาบางเทื่อก็เป็นสีขุ่นหรือออกเป็นสีน้ำตาล ก็มีผิดพลาดมาหลายตอนนี้ เฮ็ดอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิออกมาเป็นแนวใดเฮามาลุ้นนำกัน มันจะใช้ได้ไหม โอ้แรงเกินไปแล้ว เดี๋ยววัดอุณหภูมิก่อนนะ แปดสิบสอง ปิดไฟก่อนมันแรงเกินไป ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก ถอกเลย โอ้ เป็นก้อนแล้วไวมากเลย มันเป็นก้อนอะ เอาลงแล้วเป็นก้อนเลย เฮ็ดจังไหนนี่ เป็นก้อนแบบนี้เลยอะ การทำสบู่จำเป็นต้องมีสองคน <laughs> เพราะเหตุนี้ ตกใจแล้วนี่บ่เคยเห็นเป็นแนวนี้จักเทื่อ โอ้ยทุกคนเมื่อกี้นี่ตกใจขนาดเลยเพราะว่าถอกโซดาไฟลงไปแล้วมันเป็นก้อนติดกันนะน้องย้านมันเป็นก้อนแล้วมันสิบ่ละลาย ใครแต่ หัวหน้าช่วยควบคุมเนาะเพราะว่า เราฮู้ว่ามันเป็นแนวนี้และสิเฮ็ดแนวใดหั้นนะ เฮาเลยผู้น้อยยังบ่ฮู้คักเทื่อ เท่าที่เบิ่งนี้ส่วนประกอบของการเฮ็ดเบสสบู่นี่ก็บ่ได้หลายได้ แล้วก็ เบิ่งแบบผ่านๆมันก็คือสิบ่ได้ยาก เพราะว่าส่วนประกอบก็แค่บ่กี่อัน แล้วก็ เอามาทอกใส่รวมกัน แต่ที่ยากก็คือน่าจะเป็นการควบคุมอุณหภูมิ และก็ระยะเวลาในการ สังเกตว่าอ่าฮอดระยะใดเราตั้งสิทอกส่วนประกอบ หรือว่าสารเคมีตัวต่อไปลงในหม้อ อันนี้น้องยังบ่ฮู้เทื่อ แต่อีกบ่โดนก็คือสิฮู้แล้วล่ะ
ให้มันทำปกติเลย
อันนี้คือหลังจากที่เราใส่ โซดาไฟลงไป น้ำอยู่ในหม้อมันก็จะใสขึ้น เราจะสังเกตเห็นได้เลยเห็นก้นหม้อ เห็นว่าน้ำนี่มันใสขึ้น มันจะบ่ขุ่นคือตอนแรกที่ว่าขาวขุ่น อันนี้มันใสแล้วก็มีฟองมี นิดหน่อย มีฟองหน่อยนึง หลังจากนี้เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวเราสิตุ๋นเอาไว้นะคะ อ๋อพี่ๆน้องเพิ่งรู้นะนี่หัวหน้าไซส์ให้ดูว่าฝาหม้อที่หัวหน้าประดิษฐ์มานี่ไซส์อย่างนี้ นี่นะคือฝาหม้อที่หัวหน้าประดิษฐ์มา เดี๋ยวเราดูด้านข้างกัน นี่ด้านข้างนี้มันจะ <laughs> เป็นอย่างนี้ เพื่อนบอกว่าที่เราทำอย่างนี้เพราะว่าไอน้ำที่เวลามันความร้อนมันขึ้นเป็นไอน้ำก่อฝาหม้อนี้ไอน้ำมันจะได้แบบไม่ออกมาข้างนอก ไม่ ไม่หมายถึงว่าเวลาเราเอาฝาหม้อขึ้นใช่ไหมไอน้ำมันก็จะไหล น้ำมันก็จะไหลลงออกหม้อ แต่แบบนี้น้ำมันจะไหลลงมาตรงกลาง แล้วมันจะตกเข้าไปในหม้อ ก็คือ ทำให้ ส่วนประกอบนี้ไม่สูญเสียน้ำมากเกินไป ทำให้เบสไม่เสียน้ำมากเกินไป อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งในการทำเบสสบู่ ถ้าว่าพี่ๆคนไหนเข้ามาดูคลิปน้องแล้วก็กำลังเรียนทำเบสสบู่อยู่ ก็น้องก็หวังว่าจะได้เทคนิคในคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่กำลังเรียนทำสบู่ หลังจากได้มาเจอคลิปน้องนะ
สองคน
เออจริง ช่วงที่เรากำลังเฮ็ดสบู่อยู่นี่เหลียวออกไปข้างนอกก็เห็นคนกำลังเฮ็ดนากำลังดำนา ลกกา แล้วก็แบกกาพร้อม บรรยากาศดีมากเลยค่ะ พี่ๆ ฟ้าฝนแดดก็ออกบ้าง ฟ้าบดบ้าง จักหน่อยก็ฝนตกมาหน่อยนึง แล้วก็หยุด แล้วก็ลมมา บรรยากาศดีขนาดเลย เป็นตาม่วนเนาะ หลายๆคนมาเฮ็ดนาซอยกัน ก็ได้คุยได้ลมได้กินข้าวนำกัน กินข้าวเที่ยงในช่วงหน้านานี่แซ่บได้ หลายๆคนกินเมื่อยๆมากินข้าว ข้าวก็แซ่บเนาะ หลายคนกินนำกันอีก ได้ญาติกันกินแฮ่งแซ่บกว่าเก่าอีก อันนี้ก็คือสบู่ที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็มาซอยเป็นอันน้อยๆแนวนี้ แล้วเพิ่นก็มาถ่ายรูปลงเพจที่เพิ่นรับสอนทำสบู่ เฮ็ดเองทุกอย่าง เฮ็ดคนเดียวด้วย ในระหว่างที่เรากำลังรอตุ๋น รอหม้อให้มันตุ๋น ให้มันตุ๋นแล้วเนาะ ก็ใช้เวลาช่วงหนึ่ง เดี๋ยวน้องสิพาพี่ๆมาเบิ่งตู้เก็บอุปกรณ์สมุนไพร แล้วก็เก็บสบู่ที่เพิ่นเฮ็ด เฮ็ดสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้ว บางส่วนนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นสบู่น้ำมันมะพร้าว เป็นสบู่ที่ให้ฟองดี ฟองนุ่ม แล้วก็ละลายละลายไวเวลาที่มันถึกน้ำ แล้วก็ใช้แล้วรู้สึกว่าสะอาดต่อผิวนะ อันนี้ น้องก็ใช้ นี่ อันนี้ก็เป็นสบู่ที่เพิ่นทำเสร็จ ในอาทิตย์ก่อน อันนี้เพิ่งทำเสร็จอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วนะ เออบ่ถึงขั้นอาทิตย์ก่อน แม่นบ่นี่นะ เป็นสบู่ที่เป็นลวดลายแบบนี้ ลายนี้ก็เป็นลายที่เพิ่นทำเองนะ สบู่อันนี้เป็นสบู่สำหรับผิวธรรมดา นี่นะนี่นะคะ อันนี้เป็นสบู่น้ำมันกวนเย็น กวนเย็นอันที่เราทำนี่เบสสบู่นี่อันนี้ใช้ความร้อน กวนเย็นนี่ก็คือไม่ได้ใช้ไฟเลย ผสมผสมแล้วก็กวนกวนด้วยมือนี่แหละใช้แฮงเฮานี่แหละ นี่อ๋ออันนี้นะคะ ในกล่องนี้บอก โอ้ ว้าว อันนี้เยอะ อันนี้นะ น้องก็จะได้ถือโอกาสให้พี่ๆดูไปเลย อันนี้คือเบสสบู่ที่เราเคยทำมาแล้ว นี่ นี่นะ ก็มีการจดวันที่ด้วยว่าทำเมื่อใด ทำตอนใด จักกล้ามในก้อนหนึ่ง คือสบู่ตัวนี้ผลิตเฮ็ดแล้ววันที่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นเบสไซส์นะนี่ อันนี้ สี่ร้อยยี่สิบห้า กรัม นี่ อันนี้คือเบสกลีเซอรีน หรือว่าหัวเชื้อสบู่ที่เรากำลังเฮ็ดอยู่ตอนนี้ แต่อันนี้ก็คือเฮ็ดแล้วแล้ว อันนี้ อันนี้ อันนี้ก็เป็นสบู่ อันนี้เป็นสบู่กวนร้อนนะคะ สบู่สมุนไพร ตัวนี้ส่วนผสมนี้ไม่ต่ำกว่าสามชนิดนะ เป็นสี สีดำลายขาวๆหน่อยๆอย่างนี้นะคะ สบู่นี้สำหรับคนที่เป็นสิวฝ้า แต่ไม่เป็นนี่ก็ใช้ได้ ใช้กับตัวใช้กับหน้าก็ได้นะ น้องก็ใช้อยู่ ทำเองใช้เองแท้ๆเลย อันนี้ อันนี้เป็นสบู่ธนาคารเหรอขมิ้นวะนี่ยังอะหอมๆเย็นๆ อันนี้น่าจะเป็น <laughs> ใส่น้ำหอมกลิ่นน้ำหอมนะ แบบนี้กลมๆ สบู่ขมิ้นทำเองค่ะ อันนี้เป็นสบู่ สบู่อันนี้ก็เป็นสบู่กวนร้อน นี่ สวยไหม ลายสวยไหม ส่วนมากที่ทำออกมานี่ หนึ่งเขาก็ทำใช้เอง สองก็แจกจ่ายญาติพี่น้อง ลูกหลาน นี่ใช้แล้วก็ถาม <laughs> ถามว่าเป็นยังไง เอาไปใช้น่ะ รู้สึกยังไง แบบเวลาอาบน้ำเสร็จผิวเป็นยังไงชำระล้างดีไหม เออ บำรุงผิวหลังใช้ หลังใช้สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน อย่างนี้ ขนาดทำสบู่มาหลายสูตรขนาดนี้เราก็ยังต้องทำอีกหลายๆสูตรเพื่อให้ได้สูตรที่แบบมันลงตัว แล้วก็คิดว่าเพิ่นน่าจะฝึกไปเรื่อยๆนะ ฝึกสูตรใหม่ๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็น่าจะ น่าจะถามว่าหมดแล้วระบอันนี้ อันนี้ก็ยังบ่หมดเนาะ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่น้องให้พี่ๆเบิ่งนะคะ อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเบสนะคะ อันนี้เป็นเบสสบู่ขาวๆเป็นกล่อง เบสขุ่น เบสขุ่นนะแบบนี้คือเบสใสก็คือแบบที่น้องให้พี่ๆดูแบบสี่เหลี่ยม ที่น้องให้พี่ๆดูนี่แค่ส่วนหนึ่งยังบ่หมดนะ มันจะมีห้องห้องหนึ่งที่เพิ่นใช้เก็บของเก็บอุปกรณ์อีก แต่มื้อนี้น้องคือสิบ่ได้พาพี่ๆไปเบิ่ง เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกัน เบสสบู่ที่ตุ๋น ตอนนี้ตุ๋นเสร็จแล้ว
ครบยี่สิบ
เสร็จแล้วขั้นตอนหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จหมด
อันนี้สบู่ใส
ตอนนี้จะสังเกตเห็นว่าฟองฟองสบู่มันจะจับแคมหม้อแล้ว มันจะบ่จับตัวอยู่ตรงกลางเท่าไหร่ ความใสของเบสสบู่ก็ได้ประมาณนี้นะ สุดๆ แก๊สหมด เปลี่ยนเรียบร้อย ตอนนี้เบสสบู่ที่เราทำกะใกล้สิแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วใกล้สิได้เท ลงกล่องใกล้จะสำเร็จแล้ว รวมเวลาในการเฮ็ดนี่ก็ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีถึงชั่วโมงหนึ่ง ก็ถือว่าบ่ดน แต่ความยากก็คือ คือระยะเวลานี่แหละ <laughs> ระยะเวลาที่เราต้องท่า ต้องวัดอุณหภูมิ แล้วก็ต้องสังเกตพร้อม ใส่แจ๋วเลย กำลังดีนะ เบส เบสซัมนี่ เบสสบู่ได้ซัมนี่ เพื่อนบอกว่าตอนนี้ด้านหน้ามันเริ่มจะแข็งตัวจับเป็นแผ่นเหมือนเหมือนเราทำน้ำเต้าหู้นะ
อืม ฟิล์ม เหมือนแผ่นฟิล์ม
อ่าอันนี้มันก็จะจับตัวกันแข็งเหมือนแผ่นฟิล์ม แล้วก็คือเราต้องรีบเท แล้วนะคะ หัวหน้าบอกว่าเดี๋ยวเราต้อง รอให้มันเย็นแล้วมันก็จะแข็งไปด้วยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงไม่ต่ำกว่าหนึ่งชั่วโมงหรือว่าข้ามวันไปอีกวันหนึ่งก็ได้เดี๋ยวเรามาทาเบิ่งนำกันว่ามันแข็งโต แล้วมันสิเป็นก้อนแนวใดมันสิใสบ่ หรือว่า มันสิบ่แข็งโต <laughs> ถ้าบ่แข็งโตนี่ก็คือบ่สำเร็จนะถ้าแข็งโตแล้วก็ใสพร้อมนี่ก็คือบรรลุเป้าหมายของเราก็คือเป็นเบสกลีเซอรีนแบบใส ยังอุ่นๆร้อนๆอยู่เลยนี่กล่องนี้ เห็นบ่เหือมันขึ้น มันจะ เหมือน เหมือนหมอก <laughs> มองข้างๆกล่องนี้มันก็จะเป็นสีของเบสกลีเซอรีน สำหรับคลิปนี้น้องกาขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะส่วน เบสกลีเซอรีนหรือว่าแม่สบู่นี่จะเป็นแนวใดนั่นเดี๋ยวน้องจะถ่ายลงในชุมชน อีกที่หนึ่งนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่ๆบ๊ายบายค่ะสบายดีสวัสดีค่ะ แล้วก็ รบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะคะ